มักรู้สึกไม่สบายบริเวณเอว คุณต้องลองใช้เปลหามเอวนี้ ไม่ต้องฉีดไม่ต้องใช้ยา สามเกียร์ปรับได้เอง นอนนิ่งๆ ห้า นาทีทุกวัน ปรับปรุงปัญหาเอวได้อย่างมีประสิทธิภาพ บรรเทาความเมื่อยล้าของเอว แม้แต่ผู้ที่มีหมอนรองกระดูกสันหลัง ต้องลอง ใช้ต่อไปผลลัพธ์จะเกินจินตนาการ หลังจาก สามสิบ วันคุณจะรู้สึกได้ เอวจะบางลงและหลังจะบางลง ไม่ปวดอีกต่อไปหลังจากนั่งเป็นเวลานาน หลังส่วนเอวจะยืดหยุ่นเหมือนตอนที่ยังเป็นเด็ก
มักจะเล่นมือถือคอมพิวเตอร์หรือขับรถ ถ้าอย่างนั้นคุณต้องลอง เพียงนอนสัก ห้าถึงสิบ นาทีทุกวัน ยืดเอวและหน้าท้อง เปิดหน้าอก เอวยางยืด คุณสามารถลดเอวและหน้าท้องของคุณได้ บรรเทาอาการปวดเอว นอกจากนี้ยังใช้งานได้สะดวกมาก ขั้นแรกให้ยึดเบาะรองเอวด้านใดด้านหนึ่ง จากนั้นกดเข่าของคุณกับด้านที่ตายตัว งออีกด้าน มีสามเกียร์ ขอแนะนำให้ผู้เริ่มต้นเลือกระดับที่สอง จากนั้นร่างกายส่วนบนของเขาก็นอนลงเบา ฉันรู้สึกได้อย่างชัดเจนในขณะนี้ เอวยืดได้เต็มที่ มีส่วนที่ยื่นออกมาด้วยแม่เหล็กที่แผงด้านหลัง สามารถนวดเอวได้เต็มที่ นอนนิ่งๆ ห้า นาทีทุกวัน เอวของคุณจะสบายขึ้นเรื่อยๆ แก้ไขปัญหาเด็กจับหน้าอกและหลังค่อมได้ ปรับปรุงอารมณ์และปรับท่าทางของร่างกาย
มันมหัศจรรย์มาก เปลนวดแม่เหล็กกระดูกสันหลังส่วนเอว การออกแบบตามหลักศิลศาสตร์ หลักการยืดทางวิทยาศาสตร์ ช่วยบรรเทาความดันกระดูกสันหลังส่วนเอว จะปล่อยสนามแม่เหล็กที่เป็นประโยชน์ออกมา ส่งเสริมการไหลเวียนโลหิต ผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่ตึง ลดอาการปวดเอวและตึงได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีบางอย่างผิดปกติกับท่าทางของคุณ คุณแค่ใช้มัน หน้าอกและหลังค่อมไม่มีอารมณ์ คุณแค่ใช้มัน ฉันปวดกระดูกสันหลังส่วนเอวมาหลายปีแล้ว คุณแค่ใช้มัน หมอนรองเอวและความคลาดเคลื่อน เพียงแค่ใช้มันต่อไป สาม ปรับฟรี สามารถใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ยืดหลังส่วนเอวที่บ้านที่ทำงานกลางแจ้งได้ ใช้มันต่อไปทุกวัน ไม่เพียงแต่สามารถบรรเทาอาการไม่สบายเอว ป้องกันปัญหากระดูกสันหลังส่วนเอวได้อีกด้วย ทำให้เอวของคุณมีสุขภาพดีและแข็งแรงขึ้น
เพื่อนกับเด็กๆที่บ้าน มาเอาเปลนวดเอวนี้มา เด็กมีนิสัยไม่ดี มักจะงอแง ทุกคืนก่อนเข้านอน อย่าลืมให้ลูกของคุณฝึกยืดเหยียดนี้ หากเด็กสามารถฝึกได้วันละสิบนาที คุณจะพบว่าหลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ ไม่เพียงแต่รูปร่างของฉันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ท่าหลังค่อมก็ดีขึ้นเช่นกัน มีความสามารถในการรับน้ำหนักที่แข็งแกร่ง มีเกียร์ปรับได้สามแบบ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่สามารถออกกำลังกายได้ มักจะอยู่นิ่งๆ ความรู้สึกไม่สบายเกี่ยวกับเอว ฉันขอแนะนำให้คุณซื้อและลองใช้ดูนอนราบและยืดเส้นยืดสาย ห้า นาทีทุกวัน คงอยู่เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ คุณจะประหลาดใจเมื่อพบว่า รูปร่างของฉันไม่เพียงแต่ดีขึ้นเท่านั้น อารมณ์ของบุคคลโดยรวมก็ดีขึ้นเช่นกัน เพื่อนๆที่เคยใช้ก็รีวิวกันอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะเพื่อนที่มีหน้าอกและหลังค่อม แต่อย่าพลาด เมื่อมีงานคุณไม่ซื้อมัน เมื่อไม่มีกิจกรรมคุณคิดว่ามันแพง ตอนนี้โรงงานขายตรงรับประกันคุณภาพ ไม่มีพ่อค้าคนกลางสร้างความแตกต่าง ราคาโปรโมชั่นเฉพาะวันนี้เท่านั้น ถ้าพลาดก็จะไม่มีวันพบมันอีก คลิกด้านล่างเพื่อดูรายละเอียดและซื้อเลย